ฝันมันไกลไปไหนนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้อง
เล่นบาสกับใคร ก็เล่นกับเพื่อนๆ ตอนแรกเล่นกันไม่กี่คน เพราะว่าเล่นตั้งแต่ตอนโรงเรียนยังไม่เลิก ก็เลยแบบว่าจะมีแบบพวกม.5 ม.4 ที่ไปทัศนศึกษามาอะไรเงี้ย นี่ถึงแล้วลอยกระทงก็ไม่ได้ลอยกับเธอ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ ก็เล่นกับน้อง อุ้ยแบบเลย20ก็จะมีแบบพวกม.6 อะไรเงี้ยมาเล่นด้วย ก็ โห ตอนพีคๆก็คือ12คนนะ <laughs> ลืมหมวกแดงกันไปแล้วสินะ อ๋อ หมวกแดงเหรอ อ๋อ <laughs> ทำไมจะจำไม่ได้ มีคนเดียว <laughs> นั่นแหละก็ นั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆ เหลือแบบ10คน 11คน แต่ก็ยังเยอะอยู่ดี แล้วพอแบบคนเริ่มเยอะอ่ะ มันก็จะแบบ คือมันก็น่ากลัว เพราะเขาจะเล่นกันจริงจังนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบ คือเล่นกันแรงอ่ะ แล้วแบบเวลาทีมส่งบอลให้อ่ะ คือเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงคนเดียวไง แล้วมันส่งบอลให้เป็นแรงมาก แล้วรับไม่ได้เลย แล้วเราอ่ะเตี้ย ไม่ใช่เตี้ย ตัวเล็ก เราอ่ะตัวเล็ก แล้วคนอื่นคือแบบ ก็สูงสูงกันน่ะ แล้วมันส่งบอลน่ะ มันคิดว่าเหมือนจะกระโดดรับได้ มันคือเหมือนกระโดดไม่ถึงไง มันก็แบบลำบากนิดนึง เราก็เลยแบบเรารอชุดอย่างเดียวดีกว่า เราเป็นเล่น2สนามนะ โคตรเหนื่อย แล้วก็ตอนแรกๆอ่ะ ก็วิ่งอยู่ ตอนแบบเล่น 7-8 คนอะไรเงี้ย แต่พอคนเยอะๆแล้วแบบ อ่ะ เรารออีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เรารอแต่เป็น <laughs> รอชุดอย่างเดียว เพราะว่า ไม่อยากวิ่งเข้าไปใน ฝูงชนเท่าไหร่ กลัวแบบปิว เพราะว่าชายฉกรรจ์แบบ เล่นกันแรงมากค่ะ ก็เลยฉันรอลูกแล้วฉันก็ชูด แล้วเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนคือมันจะเป็นตึกใช่ไหม แล้วมันจะเป็นสนามบาสอยู่ตรงนี้ เพื่อนก็บอกว่าเห็นอยู่ว่าเล่น เอ๊ะ ตอนนั้นออกมาแล้ว ใช่ ตอนนั้นออกมาแล้ว แล้วเหมือนแบบมันมีแบบแบ่งได้เป็น3ทีมอ่ะ ก็เลยแบบอีกคนในอีกทีมเขาจะกลับแล้ว ก็เลยให้เขาเล่นก่อนแล้ว ทีมเราเป็นกรรมการ แล้วเราก็ออกมาข้างสนาม แล้วเพื่อนก็บอกว่า เห็นอยู่ว่าเล่นแต่ว่าไม่ได้วิ่งไปไหนเลย รอชูตอย่างเดียว แล้วเราก็บอกว่า อ๋อ เรากลัวปิว แล้วก็เลยรอชูตอย่างเดียว <laughs> ใช่ แต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่ได้เล่นเพราะว่ารถมาก่อน
ที่กำลังหอเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ใครหลายคนทุกข์ใจ